ครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงมาอย่างต่อเนื่องช่วงสองหนึ่งสองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเรื่องการคืนเขาเรียกสนามกอล์ฟสนามงูนะครับสนามกอล์ฟการตรัสนะครับที่ติดกับดอนเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม อ่า
ว่าจะขอให้กับคืนให้กับทอทเพื่อจะ นำมาพัฒนาเป็นที่เรียกว่าเป็น เป็นสนามบินที่ที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับ
อ่า
ก็ล่าสุดทางท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับมีการปัดว่าทางทอทจะเซ้งสนามกอล์ฟเพราะว่าชี้ชดเชยเหมาะสมเนี่ยไอ้
ค่ะ
สามพัน ล้านเนี่ยยังเป็นแค่การประเมินนะครับจึงหารือกันให้ได้ตัวเอง
อืม
ตัวเลขที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งยังไม่จบครับเตรียมว่าแถมตอนนี้ทางกองทัพอากาศเองก็มีแผนจะซื้อนะครับเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่อีกสี่ลำด้วยนะครับ
ยังไม่จบอ่าค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าทางฝ่ายการเมืองเนี่ยไฟเขียวงบจัดซื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแน่นอนครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีสมุดปกขาวออกมานะคะ
ครับ
ที่จะมาดำเนินการ แล้วก็มีการบินโชว์กันไปแล้วนะ
ซึ่งจริงๆแล้วในงบหกแปดมันมีตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ ดู ดูในเรื่องรายละเอียดกันนะคะ พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลค่ะ ผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะ ก็กล่าวถึงกรณีการนำสนามกอล์ฟค่ะ การตรัสหรือว่าสนามงูที่เรารู้จักเนี่ยแหละค่ะ ส่งมอบให้กับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ไปพัฒนาต่อยอดตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ว่าเรื่องนี้ตนน่ะไปพูดคุยกับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว ก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งทางกองทัพอากาศมองว่าตามที่นโยบายของนายกรัฐมนตรีเนี่ยหากต้องการให้ไทยเป็นศูนย์กลางการบินเป็นฮับของภูมิภาคเลย ใช้ประโยชน์จากสนามกอล์ฟการตลาดได้ กองทัพอากาศก็มีความยินดีนะ สนับสนุนได้ค่ะ แต่ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้ความกรุณาในการหารือกับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ว่าควรที่จะให้ค่าชดเชยกับกองทัพอากาศ เช่น กรณีที่ผู้สื่อข่าวถามว่าจะดูแลแคดดี้ร้านค้าพนักงานที่ทำงานในสนามกอล์ฟการตลาดได้อย่างไร เพราะปัจจุบันนะคะมีแคดดี้สามร้อยคนเลย ไม่รวมครอบครัวเขาด้วยที่ต้องดูแล แล้วก็ยังมีร้านค้าอีกหลายครอบครัวเช่นกันค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มีการคุยกับทางการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะคะว่าก็ต้องมีการเยียวยาดูแลแหละสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ต้องร่วมกันหารือว่าต้องเป็นจำนวนเท่าไหร่ คงไม่ใช่จำนวน สามพัน ล้านบาทอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็คิดว่าเป็นการประมาณการเรื่องของค่าชดเชยต่อปีเท่าไหร่นะคะ นายกรัฐมนตรีต้องการให้การท่าเนี่ยได้ดูแลกองทัพในเรื่องของสวัสดิการให้มีความต่อเนื่องด้วย เพื่อให้เกิดความเหมาะสมมากที่สุดค่ะ
ครับทั้งนี้นะครับพื้นที่สนามกอล์ฟการตรัสนะครับเป็นของกรมธนารักษ์นะครับแล้วก็มอบให้กองทัพอากาศเป็นผู้ดูแลครับซึ่งบริเวณนี้อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าไร่นะครับและตอนนี้ได้ให้การท่าไปแล้ว สามพันหกร้อย ไร่ที่ใช้เป็นพื้นที่สนามบินดอนเมืองในปัจจุบันนะครับเพื่อให้ได้นำไปใช้ประโยชน์ครับที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทัพอากาศก็ไม่ได้รับเงินอะไรจากการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับเมื่อถามนะครับสื่อถามว่าการมอบพื้นที่สนามกอล์ฟการตรัสเนี่ยให้กับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนำไปต่อยอดโดยจ่ายค่าชดเชยกองทัพเปรียบเสมือนการเซ้งหรือไม่นะครับพลเอกพลอากาศเอกพันภักดีกล่าวนะครับว่าเคสนี้ไม่เหมือนครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ความเหมาะสมว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยจะดูแลสวัสดิการของคนที่ทำงานอยู่อย่างไร และนายกรัฐมนตรีเองยังให้แนวคิดในการไปปรับปรุงสนามกีฬาทูปะเตมีให้เป็น sport complex ครับเพื่อรองรับพนักงานที่จะย้ายจากสนามกอล์ฟการตรัสอีกทั้งยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมาใช้งานอย่างเต็มรูปแบบด้วยครับเดี๋ยวฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีครับ
ค่ะ
คือเราไม่ได้เขียนเป็นการคำนวณเอาไว้อย่างเช่นนะครับ ว่าปีหนึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยให้ดูแคดดี้เท่าไหร่ เป็นค่าใช้จ่ายของการร้านค้าที่เคย ก็จะมีกำไรจริงๆนะฮะกำไรที่มาเป็นทุนให้กับลูกหลานกองทัพอากาศ แล้วก็เราไปซื้อเรียกว่าประกันภัยพิทักษ์คนหมู่ครับกำไรจากสนามกอล์ฟการตลาดปีละห้าล้านบาท แต่ว่ารายรับทั้งหมดนะครับ อาจจะเก้าสิบกว่าล้าน แต่เราก็มีรายจ่ายรายจ่ายที่แบบต้องดูแลหลายๆภาคส่วนนะครับ หลายๆในส่วนที่มาช่วยงานรวมถึงแคดดี้ทั้งหมดนะครับ ประมาณรวมแล้วประมาณเก้าสิบกว่าล้าน แต่ว่าก็คงไม่ทราบว่าตัวเลข สามพัน ล้านเนี่ยอาจจะเป็นคำนวณระยะยาวแต่ทางกองทัพอากาศเองไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นครับเราว่าเรามาคุยกันเรื่องของความเหมาะสมดีกว่าครับว่า
ก็ก็
เราจะทำยังไง
ก็อาจจะต้องชดเชยให้กองทัพอากาศเป็นรายปี สมมติปีละเก้าสิบล้านปีละเก้าสิบล้าน
คืออันนี้ยังไม่ได้คุยกันครับ ซึ่งทางทางกองทัพเองท่านผู้ว่าก็ท่านก็ยินดีที่จะจะจะพูดคุยหารือซึ่งท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้สั่งการมานะครับว่าให้เราได้พูดคุยกัน เอาที่ลงตัวเหมาะสมที่สุดครับ
อืมค่ะพร้อมกันนี้นะคะพลอากาศเอกพันธ์ภักดียังให้สัมภาษณ์ค่ะภายหลังจากที่คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยยังดูแลกองทัพต่อขออภัยค่ะอ๋อขออภัยค่ะกระทรวงกลาโหม
กระทรวงกลาโหมครับ <laughs> นะครับผม
ไปผูกติดอยู่กับคุณสุริยะ
ใช่
ยังยังอินอยู่กับว่าเพราะท่านบอกว่าจะไปหารือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขออภัยค่ะคุณสุทินคลังแสงนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะหลังจากที่ได้ดูแลกองทัพต่อนะคะจากการปรับคณะรัฐมนตรีเศรษฐาสองหรือหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยแหละค่ะว่าตัวคุณสุทินเนี่ยไม่ได้มีการกำชับอะไรเพิ่มเติมนะถือว่าท่านสุทินเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาค่ะที่เราก็คือปฏิบัติตามแนวทางและก็นโยบายของท่านมาโดยตลอดเลยทำงานร่วมร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะคะมาเรื่องนี้ค่ะสำหรับการจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่จำนวนสี่เครื่องในวงเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทงบผูกพัน สี่ ปีค่ะได้ถูกบรรจุไว้ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านการอนุมัตินะคะของคณะรัฐมนตรีแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปส่วนการเรื่องแบบนะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการค่ะแล้วก็เชื่อว่าประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้แหละจะมีความชัดเจนค่ะโดยเดือนนี้เราจะมีการทำเวิร์กช็อปนะคะของเครื่องบินทั้งสองแบบก็คือแบบ
กิฟเพนของสวีเดนครับแล้วก็เครื่องบินตระกูล
ค่ะ
F นะครับของสหรัฐครับ
ค่ะทางนี้ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสเดียวในการจัดหาซึ่งใช้งบประมาณสูงมากเลยดังนั้นจึงต้องเลือกเพื่อให้ได้ของดีที่สุดค่ะ
ครับ
ท่านผบ.บอกไว้อย่างนั้นนะคะ
ใช่ฮะ แต่ว่าต้องติดตามเรื่องการโอนย้ายสนามกอล์ฟนี้ไปเป็นของเอกชนนะครับ ว่าจะมีการปรับไง
อ่านี่แผนที่
ใช่ครับก็บอกเป็นรูปงูสนามกอล์ฟนี้จะเป็นแนวยาวนะครับ
จะได้เห็นนะคะ อืม
แล้วก็เรียบกันไปกับรันเวย์ของสนามบินดอนเมืองเลย
อืมค่ะ คุณก้องจำได้ไหมเมื่อก่อน
อ่า
ถ้าเป็นสื่อนะเราขึ้นเครื่องบินเนี่ย
ครับ
ห้ามถ่ายลงมาเด็ดขาดนะเพราะเขาถือว่าเป็นที่ของ
ครับ เป็นพื้นที่ กองทัพ
กองทัพอากาศ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงด้วย เราบินลงมาเราก็จะเห็น มันก็ไม่ยาวมากนะ
ครับแต่ว่าเขาก็เป็นสนามกอล์ฟที่เขาเรียกว่าแปลกประหลาดอันดับเขาบอกติดหนึ่งในห้าสนามกอล์ฟที่แปลกที่สุดในโลกเขาบอกงี้ฮะ
โอ้ อ้าวคุณคิดเองเปล่าทำไมอ่ะ
ผมผมผมไปดูข้อมูลมา
ยังไงมันมันแปลกยังไงเออ
ก็คือเป็นสนามบินที่เป็นสนามกอล์ฟที่อยู่ในสนามบินนะฮะ
อ๋อคือยังไงชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ทำกันเลยยังไงอ๋อ
เขาไม่ทำกัน มันแปลกกว่า
ค่ะค่ะอันอันนี้คุณก้องบอกไปอ่านมาอีกทีนึงนะว่าเออเป็นสนามบินที่ประหลาดหนึ่งในห้า
อ่าไปอ่านมาอีกทีหนึ่ง สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟ
อ๋อเอาอีกแล้ว
สนามกอล์ฟที่ประหลาด
ดิฉันเนี่ยเป็นอะไรเป็นสนามกอล์ฟที่อยู่ในสนามบินแล้วก็ยังซึ่งความประหลาดอ่ะก็ว่ากันไปอย่างนั้นค่ะอ่ะจับตาดูเรื่องนี้อีกทีนะคะว่าจะจบอย่างไรกับสนามงูนะคะเชื่อว่าคนที่บินขึ้นบินลงตอนนี้ก็เริ่มส่องกันแล้วแหละอ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรออืม
ใช่ฮะ ครับ อ่า